สิบ พระเหรียญเกจิดัง จังหวัดสมุทรปราการ หนึ่ง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฉ่ำ คังคสุวรรณโนวัดท้องคุ้งจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง สอง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อปานวัดบางเฮียจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สาม เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเที่ยงกีสนาควัดบางหัวเสือจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เผือกปยทโรวัดกิ่งแก้วจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ห้า เหรียญหลวงพ่อแก้วสารพัดนึกหลวงพ่อนกธรรมโชติวัดสังกสีจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด หก เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อบุตรพุทธโสโรวัดใหญ่บางปลากดจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เจ็ด เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออยู่ธรรมเตโชวัดบางหัวเสือจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แปด เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อลีธรรมโทรวัดอโศการามจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เก้า เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อปลั่งวัดหนามแดงจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด สิบ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสายจันทสุวรรณโนวัดรวกจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่